ในช่วงบ่ายได้เกิดเหตุไฟไหม้แถวๆตลาดสำเพ็งนะครับซึ่งทางกรุงเทพมหานครได้สั่งปิดอาคาร 5 ชั้นย่านสำเพ็งหลังจากที่เกิดเพลิงไหม้นานเกือบ 2 ชั่วโมงครับ
กลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งขึ้นไปจนกระทั่งคนก็ตกอกตกใจนะคะเสาร์อาทิตย์ด้วย
เห็นผู้หญิงผมยาวมากเลยครับเสื้อสีฟ้ากระโปรงดำยาวๆครับ
ตรงนู้น ผู้หญิงผมยาว
ครับ
เมื่อกี้นี้ที่น้องทีโอพูด คืออะไร
คือ
เห็นเหมือนกันเหรอ
เห็นเหมือนกันค่ะเขา บีบคอค่ะตอนเรานอนอยู่ข้างล่างแล้วเราดิ้นแล้วก็มองหน้าเราแบบดุๆอะ
ฮะ เขาพูดภาษาไทยได้ไหม
เขาเดินหนี
เดินหนี
เดินเข้าไปในกระจก
เข้าไปในกระจก คุณมดบอกว่าต้นเพลิงอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะชั้นสองหน้าต่าง
ชั้นสองตรงไหนครับ บริเวณหน้าต่างตรงนี้เลยบริเวณตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ช่วงเพลิงไหม้หรือช่วงก่อนเพลิงไหม้นะคะ
อ่าฮะ
แอร์รู้สึกเหมือนแอร์เห็นภาพแบบกอลัมน์อะค่ะเกาะอยู่ตามลิฟต์อะ
เป็นพลังงานดวงวิญญาณตัวเล็กๆสีดำกระโดดเกาะไปเกาะมา
ดำๆเกาะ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 
ไฟไหม้เกิดจากอะไร
ก็เกิดจากเขาไง
เขาคือใคร
ไม่ต้องรู้
ไม่ต้องรู้
รู้ไปก็ไม่จำเป็นกับมึงหรอก
รู้ไปก็ไม่จำเป็นกับมึงหรอก